คุณเชื่อหรือเปล่าเอ่ยว่าในมือถือของเราสามารถแยกเสียงร้องกับเสียงเพลงออกจากกันได้ หือในแอปมือถือสมัยนี้มันอัจฉริยะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แล้วแอปที่เราจะนำเสนอต่อจากนี้คือแอปฟรีด้วยฮะจริงหรือเนี่ย อยากรู้แล้วใช่ไหมครับผมว่าเป็นแอปอะไร ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง TTC เลยนะฮะ ซึ่งทุกคนก็ได้เห็นคลิปข้างต้นแล้วนะฮะภายในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมา เราก็จะนำเสนอคลิปนะครับผมที่สามารถแยกเสียงเพลงออกจากเสียงร้องได้นะครับผมเผื่อบางท่านเนาะที่เขาเป็นนักดนตรีอะไรเงี้ยเพื่อต้องการแกะลายดนตรีเนาะเสียงกลองเสียงเบสอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สามารถ ใช้เครื่องมือเจ้าตัวนี้นะครับผมก็สามารถทำงานได้สะดวกขึ้น หรือว่าแยกเสียงเพลงไปประกอบคลิปนั้นๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับผมถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับก็เช็คดูก่อนดีๆด้วยนะครับ ก่อนที่จะใช้เพลงอะไร <laughs> อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับผมว่าเป็นแอปอะไรนะครับผมก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอ่ะ โอ้ยโคตรเจ็บคอ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมส่วนใครนะครับผมที่สนใจในการตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือ ก็อย่าลืมกดตัวไอด้านบนที่ผมจะทิ้งไว้ด้วยนะครับผมก็จะมีคลิปเทคนิคต่างๆ ที่ผมเคยทำไว้นะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามกันแล้วกัน โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับทุกคนให้เราเข้ามาที่ Play Store นะครับผมแล้วก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับผมมันจะชื่อ แอปว่า Moises นะครับผมตามนี้เลยเนาะ แล้วก็หน้าลักษณะแอปมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนก็กดเข้าไปเลยครับ กดติดตั้งเลยนะครับ โดยเราก็ทำการเปิดเลยนะครับผม มันก็จะขึ้นมาหน้าอย่างนี้นะครับผมให้เราเข้าใช้ Gmail หรือว่าใช้ Facebook หรือว่าใช้ Twitter ของเราได้นะครับผมโอเค ผมก็กดเข้าไปเลยนะครับผมจะใช้ Facebook ก็แล้วกันนะครับ ก็จะเข้ามาที่หน้า Library อย่างนี้นะครับผมอันนี้คือผมเคยโหลดมาแล้วนะครับผมมันก็จะมีเพลงที่ผม เอาไว้ตรงต้นคลิปเนาะนี่คือเพลงอกหักของ Body Slam นะครับผมแล้วก็คุกกี้เสียงทายเนาะ ซึ่งมันก็จะมีตัวเพลง demo คืออันแรกนะครับผมให้เราโหลดมาใช้ได้เหมือนกันนะครับผมก็ ขั้นตอนการเพิ่มเพลงนะครับผมก็กดตามผมเลยนะครับผมให้ไปที่รูปบวกตรงนี้ครับ แล้วก็เพิ่มเพลงเนาะ เพิ่มมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะมีหน้าแท็กให้เราแยกตรงเสียงเพลงกับเสียงร้องนะครับผมแล้วก็ตัวเลือกที่2นะครับผมก็คือแยกเสียงดนตรีออกนะครับผมมันจะมีเสียงกลองเสียงเบสอะไรประมาณนี้เนาะเสียงกีตาร์อะไรประมาณนี้นะครับผมหรือว่าดนตรีชิ้นอื่นๆอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าตัว แอปมันจะแยกให้เราเลยนะครับ ส่วนฟังก์ชันที่3นี้คือเราต้องเสียเงินนะครับผมก็ อันนี้เราก็ข้ามไปก่อนเนาะไม่พูดถึงเพราะเราจะใช้ของฟรีก่อนก็แล้วกันนะครับ โดยเข้ามาก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ระหว่างที่โหลดอย่างนี้เราก็สามารถไปแอปอื่นๆออกไปเล่นอย่างอื่นรอได้นะครับผม เวลามันขึ้นมามันก็จะขึ้นแจ้งเตือนข้างบนเนาะ โอเคครับผมโดยถ้าเราเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะทำการโหลดเนาะ โอเคครับ โอเคผมขอข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนก็แล้วกัน พอโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมโอเคเราก็มาดูเครื่องมือต่างๆนะครับผมมาที่ตัวแรกเลยตรงที่รูปฟันเฟืองตรงขวามือด้านบนสุดของตัวแอปเลยนะครับ เห็นไหมฮะมันก็จะมีส่งออกเนาะเราก็สามารถส่งเพลงออกไปได้เลยนะครับผมบันทึกเพลงอย่างนี้เนาะ สามารถตัดแต่งได้นะครับผม อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอะไรนะครับผมแสดงคอร์ดแล้วก็เล่นซ้ำนะครับผมนี่ผมก็จะเปิดไว้นะครับผม โอเคส่วนตัวด้านล่างนะครับผมขอข้ามมาตรงฟังก์ชันตัวด้านล่างมันก็จะมีตรงรูปซ้ายมือตรงนี้ครับ มันก็จะเป็น metronome ครับ จังหวะความเร็วเนาะ เรามาตรงที่ขวามือนะครับผมตรง นี้นะฮะ มันก็ปรับได้เหมือนกันนะครับผม mix tone เนาะ เสียงสูงเสียงต่ำนะครับผม อันนี้คือเราต้องจ่ายเงินนะครับผมเวลาที่มันล็อกไว้หรือว่ามันก็จะเป็นจำกัดของเพลงเพลงนั้นๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมโอเค อันนี้คือตัวอย่างที่ผมแยกมาเสียงร้องกับเสียงดนตรีนะครับผมก็ตามนี้เนาะก็จะมีลักษณะอย่างนี้ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าเราแยกมา เดี๋ยวผมขอโหลดอันนี้ก่อนอันนี้คือผมเลือกเพลงเอาไว้แล้วเนาะแล้วก็ลบแอปแล้วโหลดใหม่มันก็ต้องได้โหลดใหม่อย่างเงี้ยนะครับผมรอสักครู่นะฮะ อันนี้ครับผมก็แยกเป็น ฟังก์ชันตัวที่2เนาะก็คือดนตรีหลายๆชิ้นก็จะมีเสียงร้องเสียงกลองนะครับผมแล้วก็เสียงเบสแล้วก็เสียงอื่นๆเนาะ อันนี้ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผม ส่วนคอร์ดข้างบนนี้ผม confirm นะครับผมมันก็ค่อนข้างที่จะพอน่าเชื่อถือได้ในระดับหนึ่งเนาะคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับผมถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ